Come and get it.
สวัสดีครับวันนี้มาพบกับช่อง Gamer Chalange Channel
วันนี้นะคะเรานะคะก็จะมาเล่นเกม Minecraft กันเลย
และนี่น้องผมเองนะครับ Minecraft สิบห้าจุดสี่
ใช่
มาผมเข้าเซิร์ฟน้องผมแหละ ขออภัยเสียงรบกวนนะครับ เสียงโคตรน้ำ
นี่นะคะ ชื่อพี่เรานะคะก็ชื่อชื่อว่า Rush Mansion นะคะ
แต่นี่มันเป็นชื่อ
ชื่อช่องเก่านะคะ
ช่องเก่า อุ้ย
เอ้ยตายแล้ว
มาเรามาตัดไม้กันก่อน
นี่นะคะก็จะเป็นโบสถ์คริสต์นะคะ
<laughs> ไม่ใช่แล้ว
เฮ้ยแต่มันเหมือนนะเหมือนแบบมีพระเยซูอยู่อะ
อุ้ย เออใช่ เดี๋ยวเราเอาไฟมาจุดเนี่ย
โอ้ย
เราไม่มีอะไร
เราไม่มีอะไรเลยนะคะ
เราขุดไม้เราจะสร้างบ้านแถวนี้แหละดีไหม
ใช่นะแล้วเราก็จะหาพวกอาหารมากินก่อนนะคะ เดี๋ยวเราจะเป็นคนหาอาหารนะคะ เดี๋ยวเราก็จะหาอาหารแถวๆนี้นะ เพื่อจะได้ไม่หลงออกจากกันนะคะ
ช่องนี้ก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับ
ใช่
มาขุด
เราตอนนั้นเราเจอหมูอยู่เลย ตอนนี้มันหายไปไหนก็ไม่รู้อะ
เดี๋ยวติดตามเยอะๆเราจะมีเกมให้เล่นแจกของด้วยใช่ไหม
ใช่ค่ะ ก็จะมีพวกของแต่ละอย่างนะคะ พวกแผ่นเกมก็อาจจะมีนะ อาจจะนะคะ เพราะว่าเราไม่มั่นใจนะคะเพราะว่า
เราไม่มั่นใจเราอาจจะแจกแบบเซตของแบบเนี้ย หรือเราอาจจะแจกอะไรก็ได้ อ้าว ฆ่าหมูได้แล้ว
เฮ้ยนั่นไงลืมเจอหมูตัว
เราจะเริ่มสร้างบ้านก่อนไหม
ข้าหมูแต่ไม่ได้เนื้อแปลกปะล่ะ เราจะสร้างบ้านเป็นคล้ายๆเหมืองดีไหม
<laughs>
ไม่เอาเนาะ
เออ ไม่เอาดีกว่า เรานี่คลิปแรก
ที่จริงเรามีอีกเซิร์ฟหนึ่งนะ แต่ว่าเราเล่นกันไปแล้วอะ แต่เราก็เลยไม่เอาลงนะคะ เพราะว่าต้องเป็นเซิร์ฟที่สนุกสนุกกว่านี้
ผจญภัยในป่า อเมซอน
เพราะว่าอันนั้นนะมันจะเป็นแบบ ก็คือแอบโกงมานิดนึง นิ
<laughs>
ดเดียวเองนะ นิดเดียว ไว้อะไรไก่ห้าวินาที ตอนนี้เราฆ่าไก่อยู่
part หนึ่ง <laughs> ผจญภัยในป่าอเมซอน
เฮ้ยยังไม่กินสิ
ใช่ไหม
ไว้อะไรไก่ห้าวินาที หนึ่งสองปุ๊บตาย พี่เราอยู่ไหน เราห่างไกลจากป่ามา อุ้ย เราเจอนั่นน่ะ เราเจอถ่าน
อ๋อ ทาน ทาน ขุดไม่ได้
เนี่ยถ่านน่ะ
เราต้องใช้ที่ขุด
เฮ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งขุด
เดี๋ยวเราไปคราฟกล้องคราฟดีกว่า
เดี๋ยวเราไปหาหนังหนังวัวกันก่อน แล้วเราก็จะมาทำกันนะคะ เพราะว่า นั่นมันเยอะมากเลยอะแล้วเราต้องสร้างบ้านแถวๆนี้เนาะ
อืม ครับเลยดีเนาะ
แถวๆนี้เดี๋ยวเราไปขุดดินมาก่อนนะจะสร้างบ้านแถวๆนี้ อยู่ตรงนี้ก่อนนะแต่ไปสร้างบ้านก่อน
ได้
โอ้ยทุบดินอีกแล้ว
อ้าว โอ้โห
เดี๋ยวแบ่งอาหารให้
อ่า ได้แล้ว
ได้อะไรอ่ะ
ที่ขุด มา เฮ้ย ได้ทาน
มันมีเยอะมากเลยอ่ะ เราเป็นคนเจอคนแรกเราก็ขุดไม่ได้นะเพราะเราไม่มีที่ขุด
นี่ไง สร้างกองคราฟแล้ว มีต้องใช้ดิน เอ้ย ใช้ไม้แปรรูป เดี๋ยวแบ่งให้บ้างมีต้องหกอัน
โอ้เอาดิ
ไม่ใช่ดาบนะ เป็นไม้สติ๊ก
ได้
มาเร็ว
แป๊บนึง
เดี๋ยวนี้มา อ่ะ เอาไป
เอามา
อ่ะ
เอ้าแล้วมีอีกไหมอ่ะ
ไม่มีแล้ว
เอ้าก็แบ่งกันดิ
ไม่มีแล้วหมดแล้ว
ไม่มีแล้วอ่ะจะแบ่งกันนะ เราต้องทำไม้แปรรูปก่อนนะคะ เดี๋ยวไปขุด
ขออภัยเสียงรบกวนอีกทีนะครับ
ใช่ค่ะขออภัยนะ โอ
โอ้้
ลูกลูกลูกเบาๆหน่อยก็ได้ลูกเอ้ย
เสียงหมาเราเองนะครับ
ต้องขออภัยเป็นอย่างสูงนะคะ เพราะเราไม่ได้ตั้งใจให้มันเสียงขึ้น
โอ้โห
ทำไมท่ามันดูเยอะจัง
โอ้โห สร้างบ้านตรงนี้ได้เลย เหมาะเลยแร่เยอะเยอะ
เออแต่ว่าเราหาแกะไม่เจอเราก็เลยสร้างไม่ได้นะ ก็คือต้องอยู่จนมันเช้าก่อนอะ
อือหือ
เดี๋ยวเราไป หานี่หลายๆอันดีกว่า
ถ่านถ่านมีอยู่สิบสี่อัน
หาไม้หลายๆอันเพื่อจะมาทำพวกของขวาง
อืม ใช่ แม่มาเราซนมาก
นี่นะคะ ก็เป็น หมาของเรานั่นเองนะ
เออ
ก็เดี๋ยวเร็วๆนี้นะคะ ก็จะมี challenge น้ำยาบ้วนปากนะ
โอเคครับ
ก็เราจะทำหลายๆครั้งแล้วนะ แต่ว่าทำไม่ได้นะคะ เพราะว่าเสียงรบกวนมีเยอะนะคะ
แล้วเราจะสร้างบ้านเลยไหม part นี้ หรือว่าเราจะ อืม
เราจะสร้างบ้านพออยู่พอกินก่อนแล้วเราก็จะบ้านแบบพอมีของเยอะก็ค่อยสร้างบ้านแบบใหญ่ๆ
โอ้โห ถ่าน โอ้โห ถ่านมีเป็นเมืองเลย
ไว้ว่างๆนะเราก็จะมาทำมีอะไรอยู่ในกระเป๋านะคะ
อือหือ
แต่ก็เป็น
มียาบ้าหรือเปล่า
เป็นกระเป๋าสะพายนะคะ แล้วกระเป๋านักเรียน
โอ้โห ได้ทำเสียงรบกวนให้หายไปแล้วนะครับ
แล้วนี่นะคะก็คือไอ้นี่นะก็จะเป็นจะปลูกต้นไม้ไว้อยู่ในบ้านเอ้ยบ้านของเราอยู่ในนี้นะ
โอเค โอ้โห ถ่าน มีแต่ถ่าน บ้านมีแต่ถ่าน บุกป้ามีซอน ใช่ไหม
ใช่ เอ้ยสร้างไอ้นั่นมาก่อนดิไฟอะ
เออ ไฟ
เราเราจะขุดออกทำไมอะ
ไฟ ไฟ ไฟเหรอ ไฟ แป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่ง
เพราะว่าตอนนั้นมันมืดมากแล้วมันจะน่ากลัวเดี๋ยวซอมบี้มาทำไงอะ
โอ้ ไฟหาย
มีไม้สติ๊กไหม
มี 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 มีกำลัง
ถ้าไม่มีบอกน้องได้
กำลังสร้างไฟอยู่
เดี๋ยวจะมีการแนะนำ <laughs> การการการแนะนำตัวใต้คลิปนี้นะคะ
โอ้
ไฟหายแล้วยัง
ยังเลยอ่ะ นี่ใช่ไฟ เออ ใช่สิ อืม กด
โหกดมือนี่รัวเป็นโหนิ้วล็อกเลยนะน่ะ
โอ้ยมีสิบหกอัน อ่ะ
ขอขอขอ
เอาไปเลย
ไม่ต้องเอาไม่ต้องเอาเยอะนะแค่หกอันก็พอ กี่อันนะ สิบห้า เดี๋ยว
เดี๋ยวให้น้องเอาแปะ
มาเข้ามาในบ้านด้วยกัน อยู่ในบ้านยังเนี่ย
ยัง โอ้ย
เนี่ยเป็นบ้านของเรา เฮ้ยเห็นบ้านเปล่าเข้ามายังโอเคเข้ามาแล้ว แล้วนะคะก็จะทำการปิดบ้านนะคะให้ก็จะเปิดตรงนี้ไว้นะคะสักช่องหนึ่งนะเพราะว่าเดี๋ยวจะไม่รู้นะคะว่า
เดี๋ยวทำประตูดีกว่า อ้าว กล้องครับอยู่ข้างนอก
เออ <laughs> ไปเอาเอาเอาไปเอาเอา
ไปเอาออก เอ้ย ไปออกเอา เอ้ย ออกไปเอา เออ
ใช่เอาไปเอากันออกมาก่อนนะ
แม่ไปเอาออก
ไปออกเอา <laughs> เอ้ยสร้างหีบก่อนไหมเผอิญว่ามีนี่อยู่เดี๋ยว
อืม เดี๋ยวของหาย
วางวางกล่องครับไว้ก่อนเดี๋ยว
เดี๋ยวสร้างไม้แปรรูปก่อน
ปิดปิดบ้านก่อนปิดบ้าน
เออ เรา เราจะสร้างอะไรนะ
เราจะสร้างไม้เบิกไม้เบา
อ๋อประตู
เราทำหีบก่อนนะเป็นหีบ
อ่ะ เอาประตูแล้ว อุ้ย ประตูมีอะไรต้องหกอัน
เอ้ยเราก็สร้างประตูเยอะๆไง ประตูเยอะๆเราก็จะสร้างเพื่อที่ได้จะเริ่ม
เรามีประตู โห รวยประตูมาก
เอ้ยได้ขวาน
โอ้โหดูประตูดิ
เอ้ยบางการขุดทาน
เฮ้ย ตรงนี้เราต้องถมที่ดีไหม เนี่ย
ที่จริงอ่ะเดี๋ยวจะเจอแกะแบบอุ้ยประตูสวยมาก ก็จะทำประตู
เออเออหมายุ่งมาอีกแล้ว <laughs> ไม่เป็นไรนะครับ ขออภัยด้วย โอ้ย ขวานจะพังแล้วอะ
เออเดี๋ยวครับขวานให้
นี่ เดี๋ยวอาจ
เราพอมีไม้สติ๊กอยู่
เดี๋ยวเราอาจจะไม่เกิน สิบห้านาทีนะ มา
โอเคมีขวานแล้ว
โอเคครับ
อ่ะแบ่งให้
กันนะครับ
ถมชี่อยู่นะคะ
หนุ่มที่อยู่ โอ้โห ขวานจะพังแล้ว รันทดมากเอ้ย
เราเรามีขวานไว้อยู่ในหีบนะ
เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเราย้ายกล้องไปที่อื่นดีกว่าไหม ดูดิ เฮ้ย แร่ แร่เหมือนแร่นรกแต่ไม่ใช่นะ มันเป็นดินธรรมดา
เอ๊ะ มันเป็นแร่นรกไม่ใช่หรอ
ไม่ใช่ มันเป็นดิน อุ
อุ้ยอุ้ย้น้ำ
ย อุ้ย โทษ โทษ โทษ
<laughs> น้ำพัดหลงมานะคะ
<laughs> มา
อุ้ยเราเราว่าเรายังไม่ต้องไอ้นั่นดีกว่าไหม
มาได้ยัง ไร
เทพอะเทพอะ เทพหนักมาก เดี๋ยว ติดไฟ
ย้ายกล้องก่อน ย้ายกล้องก่อน
ย้ายกล่องเร็ว เดี๋ยวให้พี่เราย้ายกล่องนะเพราะเราเป็นคนที่ขี้เกียจย้ายกล่องนะคะ
เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง
เราเป็นเด็กขี้เกียจนะคะเพราะว่าตอนนี้การบ้านก็ยังไม่ได้ทำนะคะก็จะเคลียร์วันประมาณวันจันทร์นะ เพราะวันจันทร์
เพราะการบ้านมันส่งโอ้โหนาน
วันจันทร์โรงเรียนเราหยุดกับวันอังคาร วันอังคาร
ที่จริงอะเคลียร์แล้วแหละ เหลือเหลือนิดเดียว
อุ้ยซอมบี้
ที่จริงอะเคลียร์
เปิดหน้าต่างเจอซอมบี้จำได้
เคลียร์การบ้านเหลือนิดเดียวแหละ
อืม
แม่
คือคนที่ทำไอ้นี่ใน YouTube นะคะเขาก็จะไม่ค่อยมีเวลาในการทำการบ้านเท่าไหร่นะคะเพราะว่าต้องมาสนใจในการทำเอ้ยเอากล่องไว้ข้างบนเลยเหรอ
อืม
ในการทำ YouTube นะคะ
ไม่เป็นไร เพราะเราเหลือแค่แป๊บนิดนึง
นิดนึงแต่ของพี่เราเหลือนิดเดียวค่ะแต่ของเรานี่เหลือเป็น มหาเศรษฐีการบ้านค่ะ ไว้ริมก็ได้ ไว้ไว้ริมตรงนี้ ขวานหมดอันอยู่แล้วหรอ
ยัง เดี๋ยวย้ายกล่องก่อน เฮ้ย เอากล่องไว้ตรงนี้ดีกว่า
เราได้ซื้อย่างคนเดียว
อ้าว กล่องอีกการหาย
ไม่ เราอุตส่าห์เก็บของกินไว้ในนั้นด้วยนะ เดี๋ยวเช้าไม่เอา
อืม จะครับเลยดีเนาะไม่เอาดีกว่า ขวานหมดแล้วอะ
เอ้ยก็ เราหีบอะ
เออหีบไปไหนอะ
อยู่นี่ หีบอยู่นี่อะเก็บเอ้ย ก็เก็บเก็บขวานไว้อยู่ในนี้อะ จะบ้า
อ๋อ เอามาแล้ว เอามาแล้ว
เอา เฮ้ยทำไมงง
เออเราจะขุดตรงไหนเราลืมเลย
เดี๋ยวเราครับกล่องครับต่อ
มา ขุดต่อ
เพราะว่าเราเป็นคนที่เก็บของเยอะไงก็เลยต้อง เออ
เฮ้ย เออพังขวานพัง
อะไรพังอะ
เสียงมันตกใจหมดเลย เห็นว่าใครใครตีกันข้างบ้าน ใช่ไหม
อืม
โอ้ เสียงขวานพังตกใจหมดเลย โอ้ยอยากเจอไดมอนด์น่ะ
ถ้าเราเจอไดมอนด์นะเราใช้ขวดพังมากคือ เนี่ยยังไม่เจอสัก
แล้วอยู่ดีๆเซิร์ฟก็เข้าไม่ได้ <laughs>
เออเดี๋ยวไม่ใช่เจอ diamond เฮ้ยแบตหมดเฮ้ยเซิร์ฟเข้าไม่ได้เฮ้ยเครื่องพังจบ
อ้าวปลั๊กไฟปลั๊กไฟ
หรือปักไฟเดี๋ยวปักไฟให้ ขวานใกล้หมดแล้วไม่เป็นไรนะคะเราก็ยังมีขวานอีกนะเราเป็นคนที่ซ่อน
ปลั๊กปลั๊กไฟตรงนู้นตรงตรงถ้ำที่ขุดอ่ะ
ซ่อนขวานไว้เยอะนะ เฮ้ยต้องทำสองชั้นเลยเหรอ ทำชั้นใต้ดินอีกเหรอ
เฮ้ย ปลั๊กปลั๊กข้างๆดิ ตรงนี้เดี๋ยวขุดต่อ
ไม่เอาเหรอ โง่จริงๆเนาะ ไอ้นี่มันเหลือน้อยแล้วอะเดี๋ยวหาถ่านไม่เจอแล้วอะไอ้นี่มันเหลือแค่ห้าอันเองอะ
อืม
เดี๋ยวค่อยหากันจ้ะ เฮ้ยมันเช้ายังเว้ย มันเช้ายัง
อือหือยัง เช้ายัง
อุ้ยใกล้เช้าแล้วนะก็เช้าแล้วนะ
เดี๋ยวออกไปหาสัตว์
ใกล้เช้าแต่ก็ยังไม่เช้าเท่าไหร่
เดี๋ยวออกไปหาสัตว์ก่อน
มันใกล้เช้าอะ
เอ๊ะทำไมตรงนี้เราเว้นช่องไว้เยอะจังวะ
เออมันใกล้เช้าจริงๆ เอ้ยใกล้เช้าแล้ว
เยอะ ใครจุดอะไร
คือขออภัยเสียงรบกวนนะคะ
มีคนเล่นเล่นอะไรพี่เลนข้างบ้านนะ
เฮ้ยเด้งกันละ สงสัยข้างบ้านของเรานะคะกำลังสร้างบ้านใหม่อยู่นะ
อืม โอ้โห
สร้างบ้านเพื่ออะไรไม่รู้
เสียงมันตอกเตาเข็มเลย
ไปก็ไปข้างนอกกันนะคะเราก็จะไป
อุ้ยอุ้ย
กัน
อุ้ย อุ้ย
อุ้ยอะไรอะตัวอะไร
ซอมบี้
อุ้ยโทษ ซอมบี้อะไรลงเลย
โอเคครับ ก็ขอลาไปเพียงเท่านี้นะครับ
ขอจบคลิปไปแค่นี้นะคะก็
อย่าลืมกดไลค์ กด ซับสไครบ์ แล้ววันนี้ก็ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ
นะคะบ๊ายบายนะคะเดี๋ยวรอชม อี พี หน้ากันนะคะบ๊ายบาย
อี พีที่สองบ๊ายบาย